เพิ่งเปิดตัวคบกันไม่นานสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มสุดเกรียนบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์กับสาวเฟย์ พรปวีณ์หรือเฟย์ เฟย์ฟางแก้ว หลายคนก็คิดว่าจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆในวาเลนไทน์ปีนี้แน่นอน แต่สุดท้ายหนุ่มบอย ก็ออกมาบอกว่าตัวเองติดโควิด รวมถึงสาวเฟย์ที่ต้องกักตัวเองไปด้วย แม้ว่าผลจะออกมาเป็นลบ และวาเลนไทน์ปีแรกของทั้งคู่ บอยเฟย์จะไม่ได้เจอกัน แต่ก็ส่งความหวานกันได้ โดยหนุ่มบอยได้โพสต์โมเมนต์หวานๆลงอินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพที่บอยเฟย์เฟซไทม์หากันในวันวาเลนไทน์และหนุ่มบอยก็ได้ส่งช่อดอกไม้ เป็นดอกทานตะวันไปให้สาวเฟย์พร้อมระบุแคปชั่นว่า You are my sunflower Happy Valentine Hashtag ขอโทษนะที่ไม่ได้เอาไปให้ด้วยตัวเอง ซึ่งสาวเฟย์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า รีบๆหาย Happy Valentine to you